สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาก็ได้เดินรณรงค์โค้งสุดท้ายประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งเพื่อที่จะเชิญชวนให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสจังหวัดสงขลาเขต 6 แทนตำแหน่งที่ว่างนะครับในวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมนี้ครับ นำท่านผู้ชมไปที่หน้าศาลาประชาคมอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเลยทีเดียวนะครับซึ่งนายวีระยี่แพรครับผู้ตรวจการเขตตรวจการที่ 4 นางพเยียสิริโชติผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่กว่า 270 คนนะครับก็ได้ร่วมกันเดินรณรงค์โค้งสุดท้ายประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งเชิญชวนให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสจังหวัดสงขลาเขต 6 แทนตำแหน่งที่ว่างนั่นเองครับ วันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมนี้นะครับในวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมนี้นี่โอ้โหเดินรณรงค์กันสนุกหนานเลยทีเดียวภายใต้แนวคิดครับทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใส โดยผู้ร่วมเดินขบวนก็ต่างก็ถือป้ายนะครับแล้วก็แจกแผ่นพับให้ความรู้ซึ่งเส้นทางการเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็เริ่มจากที่ว่าการอำเภอสะเดาเดินทางไปตามเส้นทางนะครับไปยังตลาดสดแล้วก็พื้นที่เขตเทศบาลตำบลสะเดาที่มีประชาชนนะครับอยู่นั่นเองนะฮะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ทางกกต.สงขลาก็ได้จัดขึ้นเพื่อที่จะร่วมสร้างความรู้ความเข้าใจเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพื่อกระตุ้นเตือนแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้เข้าใจในสิทธิและหน้าที่ของตนในระบอบประชาธิปไตย
อืม
ทางนี้ผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่ 6 แทนตำแหน่งที่ว่างนะครับมีจำนวนทั้งหมด 128,518 คนนะครับก็เดี๋ยวคงได้รับทราบผลแล้วก็ขออนุญาตเป็นอีกเสียงหนึ่งในการที่จะร่วมรณรงค์ให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้อย่างเต็มที่นะครับพยายามให้ใกล้เคียง
อืมค่ะ อืม
100% ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เลือกคนดีนะครับไปเป็นตัวแทนของเราเพื่อให้ชาติบ้านเมืองได้พัฒนาไปในทางที่ถูกต้องเสียทีนะครับอันนี้ก็ขอให้ร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะซึ่งก็ได้รับทราบว่ามีการหาเสียงเดี๋ยวคุณนชจะพาไปดูในข่าวต่อจากนี้นะฮะว่า
อืม ค่ะ
มีใครบ้างนะครับแล้วก็เป็นยังไงแต่นี้เห็น
อืม
สาวๆนะฮะที่เป็นทำหน้าที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนี่
ค่ะ
เรียกได้ว่าทุกเรี่ยวแรงแข่งขันกันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับ
อืม
นะฮะประชาสัมพันธ์แจกแผ่นปลิวกันโอ้โหถือป้ายกันสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยทีเดียวน่ารักนะฮะไปในตามบริเวณต่างๆของอำเภอสะเดาครับ
อืม ใช่ค่ะถือว่าทุกพรรคเนี่ยโอ้โหลุยกันแบบเต็มเสียงเต็มพลังจริงอาจารย์
ครับ